สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เที่ยวไม่เจอกันนานเลยคิดถึงกันบ้างไหมคะเอาอย่างนี้ค่ะวันนี้รถเมย์ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแหมจะบอกว่าเป็นจังหวัดที่แบบเดินทางมาสะดวกมากไม่ไกลจากกรุงเทพแต่ว่าวันนี้บอกก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ได้พามาชมเมืองเก่าหรือว่ามาไหว้พระเก้าวัดแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าวันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาเดินตลาดค่ะที่นี่เลยตลาดอโยเดียตลาดนานาชาตินะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเนี่ยนะคะจะมีช็อปอะไรให้เราได้ช้อปปิ้งกันบ้างรวมไปถึงอาหารการกินแล้วก็กิจกรรมที่นี่มีอะไรให้ทำบ้างตามมาเลยค่ะ เอ้ยมีของกิน โอ้โหคุณผู้ชม คือ ร้านค้าขายของอะไรในนี้มันเยอะจริงๆค่ะไม่รู้ว่าจะเดินวันนี้เนี่ยมันจะหมดหรือเปล่าที่สำคัญเลยอยากไปหาแบบจุดที่มันเป็นไฮไลท์หาตัวช่วยดีกว่าค่ะวันนี้เรานัดเจ้าหน้าที่ของที่นี่ไว้หนึ่งคนสาวสวยของเราพาเที่ยวกันไปหาเขาเลยค่ะ นี่เลยค่ะเรานัดพี่น้ำเอาไว้โซนนี้เลยพี่น้ำสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
กำลังให้อาหารช้างอยู่เลยนะจ๊ะพี่น้ำจ๋าพี่น้ำทำหน้าที่อะไรที่ตลาดอโยเดียคะ
<laughs> จ้า ค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ
ผู้ช่วยผู้จัดการเห็นไหม
ดูแล ทั่วๆไป
เหมาะเลยนะฮะบอกแล้ววันนี้ต้องถามพี่น้ำเนี่ยให้พี่น้ำเป็นคนพาเที่ยวว่าจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างก่อนอื่นอยากรู้มากค่ะว่าตลาดอโยเดียเนี่ย
<laughs> จ้ะ จ้ะ
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
คือเป็นแนวคิดประมาณสมัยใหม่เนอะเพื่อสร้างมาให้คู่กับตลาดน้ำ
ค่ะ
คือตลาดน้ำจะเป็นตลาดน้ำของเราจะเป็นตลาดบก จะเป็นคนละแนวค่ะจะเป็นแนวโบราณของเราจะเป็นแนววินเทจออกสมัยใหม่
เปิดมากี่ปีแล้วคะที่นี่
จ้ะ ก็ตั้งแต่ปี55เนาะ
ปี 55
แต่ก่อนหน้านั้นเราจะเป็นตลาดเสียนช้างค่ะแล้วเราก็คือมันเป็นแนวโบราณเหมือนกันก็เลยมาเปลี่ยน เป็นแนววินเทจใช่
ก็เลยเปลี่ยน อ๋อเป็นแนวสมัยใหม่ทั้งหมดที่นี่มีกี่โซนคะพี่น้ำ
เป็นแนวสมัยใหม่ จ้ะ ใช่ ก็คือถ้าเป็นในส่วนตลาดอโยเดียก็จะมีสองโซนคือตลาดอโยเดียเป็นตลาดบกใช่ไหมคะเป็นในส่วนของปางช้าง
ค่ะ อ่าฮะ
จ้ะถ้าส่วนที่สามก็คือจะติดกับตลาดน้ำเลย
ส่วนที่สามจะติดกับตลาดน้ำเลย
ตลาด อโยธยาใช่
โอเค
จ้ะ
งั้นโซนแรกเอางี้เลยโซนนี้ก่อนเลยค่ะโซนนี้คือโซนอะไรคะ
จ้ะ คือปางช้างอโยธยา
มาที่นี่เนี่ยอยุธยาก็ต้องมาหาช้างสักนิดนึง่ตรงนี้มีจุดบริการสำหรับ
ใช่ ใช
ให้อาหารด้วย
เคย ให้อาหารช้าง
แล้วเมื่อกี้เห็นป้ายมีซื้อตั๋วนั่งช้างได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่นั่งช้างด้วยค่ะเราเปิดทุกวันนะ
นั่งไปไหนบ้างอะคะ
ไม่มีวันหยุด จะนั่งไปชมโบราณสถานด้านในเป็นวัดเก่าแก่มาก
โอ้ข้างในมีด้วย
จ้ะ
ช้างที่นี่มีรองรับลูกค้าเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีหลายสิบเชือกอยู่หลายตัวอยู่เนาะห่นูเห็นอยู่เนาะโอเคอุ้ยหนูแอบเห็นแล้วนะมีขึ้นช้างแล้วมีถ่ายรูปเสือด้วยเหรอคะ
ใช ใช่ ใช่ใช่
ถ่ายรูปกับเสือนี่คือเข้าไปในถ้ำนี่เลยเหรอคะ
ใช่จะมีเสือ สามารถถ่ายได้ตัวถ่ายอะไรได้
มันไม่แห่ใช่ไหมคะ
ไม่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 เชื่อง
มันไม่แห่นะมันเชื่องนะคุณผู้ชม
<laughs> ใช่
ไปไหนก่อนล่ะไปช้างหรือไปเสือก่อนเอาไปเสือก่อนก็แล้วกัน
ไปเสือก่อนดี ค่ะ
เอาอะไรที่แบบหวาดเสียวก่อนอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ใช่จะค่อยตื่นเต้น
โอ้ยแต่ละมันนอน
อันนี้เชื่องมากชื่อน้องนำโชคนะคะ
น้องนำโชค
จ้ะ
อุ้ยพอเราเดินเข้าไปเขามองเลยนะคะ
อ่าค่ะ
แต่ว่ามีคุณแม่นั่งคอยคุมอยู่หนึ่งคนมีเจ้าหน้าที่คอยคุมและดูแลอยู่
ใช่ใช่คุณแม่ เลี้ยงมาแต่เด็กค่ะ ใช่
แม่จ๋า หนูเข้าไปได้ใช่ไหมจ๊ะ
<laughs>
ค่ะเขามองหน้าเราแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัว
จับได้ใช่ไหมคะ
จับได้ค่ะ
จับได้ลูบหัวได้วางมือได้
อืม
ทีมงานของเรานะครับแอบกระซิบบอกมาครับว่าน้องรถเมย์เนี่ยเขากลัวเสือมากๆแต่ก็ยังอุตส่าห์เข้าไปถ่ายนะครับเพื่อให้ได้ภาพมาฝากแฟนๆรายการนะครับน่ารักจริงๆเลย
ปกติพี่น้ำเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่มีโอกาสได้ขึ้นช้างบ้างไหมอะคะ
ไม่ก็ ขึ้นไปครั้งเดียวเองอะยังบอกเออ
พี่น้ำขึ้นไปครั้งเดียวแล้ววันนี้หนูจะขึ้นกับพี่โอเคใช่ไหมฮะ พี่น้ำกลัวหรือเปล่าคะ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงพี่น้ำยังกลัวพี่น้ำยังไงพี่น้ำมีกลัวด้วยอะ
นิด เออได้นะได้นะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้ยมีที่ล็อกค่ะ
ค่ะมีล็อกด้วยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของการเดินทางของเรา
ใช่เดี๋ยวจับ ใช่เดี๋ยวจับด้านหน้า
เอาพี่กลัวเหรอ
แป๊บนึง <laughs> นิดนึงแต่ไม่เป็นไร
เขาบอกนานๆขี่เขาพี่เขากลัว
<laughs> นานๆที
แต่หนูชอบช้างมากหนูพูดเลยหนูอยาก
เออ
ไปขี่ได้แบบควานช้างแบบนี้ นี่เลยค่ะเรามานั่งช้างชมโบราณสถานที่นี่ก็มีให้ชมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่านั่งช้างนี่คิดราคายังไงคะ
ส่วนมากจะเป็นคนไทยถ้าต่างชาติจะเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ คนไทยคิดเท่าไหร่เลย
คนไทยก็ประมาณ200 บาท
200 บาทครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนี่คือวนรอบนี่ไปถึงไหนคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณ20 นาทีนะ
ค่ะ
จะประมาณ20 นาทีคนละ200 บาทจะเป็นคอร์สใหญ่
ค่ะคอร์สใหญ่
จะเป็นคอร์สใหญ่รอบใหญ่ของคนไทย
อ่าฮะ
จ้ะ
แล้วถ้าเป็นต่างชาติล่ะคะ
ถ้าต่างชาติจะมี1 ชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมง
อ๋อโอเค
จ้ะ
ต่างชาติน่าจะชอบเนอะหนูว่า
ใช่
เนาะเห็นแบบมีเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเมื่อกี้นี้
จ้ะ จะเป็น ญี่ปุ่น
ชอบช้างใช่ไหมคะ
จะชอบช้างมากใช่ ถ้าเป็นพวกฝรั่งก็นิดนึง
อ่า
อืม
นี่เราก็จะเดินวนวนรอบเจดีย์นี้
ใช่ค่ะ
อืม สุดท้ายไปหมดแล้ว bye bye อ๋อถ้าเขา bye bye เขาจะส่หัว อ๋อ bye bye <laughs> ร้อนๆแบบนี้ต้องกินไอติมที่สำคัญชอบไอติมโบราณมากค่ะเอาโกโก้กับชาเย็นค่ะพี่
ค่ะ
รสไหนขายดีสุดอะคะ
ก็จะเป็นพวกทุเรียนกับกะทิอะครับ
อ๋อเออคนชอบกะทิอะไรอย่างงี้
อืม
อร่อย ต้องใช้ฟันหน้าขบเข้าไปนะคะควับ
เอาเลย
เพราะเย็นมาก
น้ำเอากะทิ
นี่ค่ะ
อือหือ
มันจะกินหมดไหมอะ กินหมดไหม
ได้
แท่งเท่าไหร่คะ
แท่งละ10 บาท
อืม
แท่งละ 10 บาทกินสองแท่งเลย
ใช่
เอาเล็กๆนั่นมาให้ชิมเหรอคะ
อันนี้จะเป็นแบบแก้วอะครับแบบแก้วดีก็ให้คนชิมได้ให้เผื่อเลือกรสอะไร
ยกขึ้นมาโชว์แป๊บนึงได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับ
อืม
แบบแก้วนี่กินได้ทุกรสอ่ะ
รวมรสนะครับ
อืมรวมรสด้วย
อุ้ยพี่ไม่บอกหนูก่อนหนูจะได้เลือกอันนั้นน่ะ
เออ
รส
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ผมขาย15 บาท
อันนี้ work เลยได้กินทุกรสเลยอ่ะพี่บอกหนูช้าอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
พี่น้ำจะพาไปร้านไหนต่อดีนะ
นี่ของโบราณเลยข้าวเหนียวย่างที่จริงบางคนเขาเรียกข้าวเหนียวปิ้งเนาะ
ใช่ข้าวเหนียว
ที่นี่เขียนข้าวเหนียวย่าง
ย่างแบบโบราณมีทั้งหมด3ไส้ไส้เผือกไส้ถั่วไส้กล้วย
อืมอืม อืมอืมอืม
ผูของแม่ห่อใหญ่เนาะ
อืม
แล้วมีบ้าบิ่นแบบโบราณด้วยบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
อืม
ชอบเหมือนกัน
ไม่แพงนะ10 บาท
10 บาทอิ่มนะคะเพราะว่าห่อใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม อืม
ของเล่นโบราณ
ของเล่นโบราณ
อันนี้ให้เด็กๆเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็จะมีเป็นพวกแบบที่เป็นพลาสติกแล้วก็ข้างในมีเสียงกระดิ่งอย่างเงี้ย
อืมทำเสียงให้เขา อืม
อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบว่าใช้เป็นไม้ทำแล้วก็เขย่า
อืม
หลอกล่อเด็กๆอย่างเงี้ย เป็นพวกไม้น่ารัก
ใช่
หนูชอบมากเลยอะสีมันน่ารักอะ
เออ อืม
ผึ้งน้อย ของเล่นทั้งร้านเลยนะคะร้านนี้
ใช่
ของเล่นเยอะมากเดี๋ยวเดินไป
ทั้งโบราณไม่โบราณ
เล็งเรื่อยๆนี่ไงปืนเขาก็ทำมาแบบไอ้นี่
อืม
อันนี้ใส่หนังยางใช่ปะคะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะไปดูอย่างอื่นดีกว่า
อืม
โอ้ยอันนี้ที่นวดหัว หนูเคยไปเล่นอยู่ จริงๆพี่น้ำขอลองหน่อยนะขอโทษนะคะ
อ่ะค่ะเชิญค่ะ
หนูขอลองหัวพี่น้ำก็แล้วกัน
เออ มันได้ความรู้สึกยังไงเอ่ย
พี่น้ำได้ความรู้สึกไงพี่น้ำบอกคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เออมันก็ อืมมันเบาๆอ่ะ
เบาไปใช่ไหมคะ
อืม
ของพี่น้ำต้องหนักกว่านี้
ใช่ค่ะมันเบาเลยนะ
งั้นพี่น้ำชอบหนักกว่านี้เอาอันนี้เลยค่ะ
เออมันเบาไปไหม
พี่น้ำชอบหนักกว่านี้งั้นต้องทุบค่ะพี่น้ำ
<laughs>
มันเป็นที่นวดเหมือนกันเขาบอกหนูมาเห็นไหมคะมีระบบสัมผัสเบากับสัมผัสแรงนิดนึงมีหลายๆจุดหนูลองนวด
โอ้ อ่าค่ะ
โอเคไหมคะ
โอ้อันนี้หนักเลยแหละ
อันนี้โอเคไหมคะพี่น้ำ
ใช่
ไปแล้วเดินเล่นดีกว่า
<laughs>
ของฝากแบบนาฬิ
ใช่
กา
ค่ะทุกอย่างอะไรที่โบราณ อยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ มาค่ะ
เข้าไปเลยเหรอคะ ซ้ายมืออีกที
ค่ะ ค่ะ
มาพี่น้ำมา
เชิญค่ะ ค่ะ
เต็มเลย
อืม
มากินแล้วลูกมา นี่มันเกาะ โอ้ย
แสนรู้มากเลยมาแล้วมาแล้ว
เกาะโอ้เกาะแขนเลยลูกเอาเขาก็เทาะเปลือกเองจากตรงมือเราเลยนะคะกระจุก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 กันเลยนะ
ใช่ใช่เห็นไหมคะ อืม
จุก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  ทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ
ทะเลาะทะเลาะแย่งแย่งแย่งกัน
โอ้ยดูสิดูสิโชว์หั่
นี
นโชว์กล้องนิดนึง กินใหญ่เลยอ่ะ คือบางตัวบอกว่าขอลงบ้างได้ไหมไม่มีเนื้อที่ให้เราลงแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยดูสิดูสิโอ้
แล้วจิกกันจิกกันจิกกัน โอ้ยทะเลาะกันใหญ่เลย
กินกันอร่อยเลยนะโอ้โหขาเขอมาเต็ม หมดแล้ว
หมดแล้ว
เขาบอกว่าหมดแล้วเราก็คว่ำมือลงนะคะแล้วเขาก็จะไปครบ
ความมือใช่ อืม
โอ้โห เพิ่งเคยโดนนกลุมก็วันนี้ล่ะ <laughs> มาเพียบเลย มา นกหงส์หยกน่ารัก
น่ารัก
นี่คือเป็นโซนในกิจกรรมต่างๆแต่จริงๆจะบอกว่าโซนที่เป็นร้านอาหารก็เยอะมากร้านอาหารก็เยอะขายของที่ระลึกก็เยอะเอาไปงั้นเราไปต่อดีกว่านะคะ มาเดินตลาดร้อนๆนะคะก็แวะพักดื่มกาแฟเย็นๆเครื่องดื่มเย็นๆได้ที่สำคัญแอบเห็นว่ามี Wi-Fi ด้วย <laughs> สำหรับใครที่แบบว่ามาแล้วแบบ มีต้องแบบถ่ายรูปเยอะมากวันนี้แล้วอินเทอร์เน็ตเร็วไม่พอต้องโพสต์ตอนนี้เลยในขณะที่คุณมาเที่ยวตลาดอโยเดียแล้วอยากจะโพสต์รูปมากๆแวะมาตรงนี้ก็ดีค่ะมี Wi-Fi ด้วยฟรี Wi-Fi เนาะอรุณคอฟฟี่นะคะแวะมาได้นะคะเอาน้ำบ๊วยค่ะ แบบสดชื่น
อืม
เค็มและเย็นในทันที <laughs> อะไรแบบนี้ชอบมาก
จริงๆ แล้วนะครับที่ตลาดอโยเดียเนี่ยยังมีกิจกรรมและร้านค้าร้านอาหารอีกมากมายให้เดินเล่นเที่ยวชม หรือว่าถ่ายรูปก็ได้นะครับ และที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับว่าถ้ามาวันเสาร์และอาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากๆครับอาจจะต้องใจเย็นๆกันนิดนึงเราเลยขอแนะนำให้ลองมาเที่ยวกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ดูบ้างเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเบียดใครไม่ต้องแย่งกินไม่ต้องแย่งเล่นนะครับ
ฟรอนซ่าก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เขาเรียกว่าขายเสื้อที่เป็นแบบที่ระลึกของตลาดที่นี่หรืออยากจะได้คำอื่นก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ถูกไหมคะ
เราก็เลือกมาติดได้มีการ์ตูนมีอะไรเงี้ยหลากหลาย
คือเลือกลายจากด้านหน้าเองบางคนอาจจะอยากเขียนชื่อ
ได้เลย อ่า
แบบตัวเองถ้าเป็นรถเมย์ก็เขียนรถเมย์ขาย ตัวเท่าไหร่เอ่ย
ก็เสื้อเปล่าก็ SM ตัวละ100 L X
ไซส์ S กับไซส์ M ตัวละ 100 อ๋อ
ตัว100 ใช่ L XL 120
อันนี้คือแบบมีลาย
ไม่มีลายเสื้อเปล่า
แบบเปล่าอะฮะ
ลายก็จะมี10 บาท20 บาทแล้วแต่ไปเลือกเอา
อ๋อแล้วแต่เราเลือกด้วย
อักษรก็ไม่หยีก็ตัวละ5 บาทก็ไม่หยี ตัวละ5 บาท
อ๋อเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้น
แล้วก็พวกเราจะมีพวก accessory ให้ฟรี
มีอะไรบ้างคะ accessory
พว กเนี่ยดาวดอกไม้หัวใจเนี่ยตกแต่งฟรีอันนี้แต่
อันนี้พี่จะแต่งเพิ่มให้
แต่งได้เลย
หนูอยากได้แบบไหนหนูเลือกได้เลย
เลือกได้เลยนี่ฮะมี
อันนี้คือใช้ความร้อนในการแนบลงไปใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อมันต้องมีเครื่องนี้ถึงจะทำได้พวกนี้คือหนูสามารถซักได้ปกติไม่หลุดไม่ลอกสีไม่ตกอะไรแบบนี้
ไม่ลอกไม่หลุดใช่ไม่ติดเตารีด
ไม่ติดอะไรเอารีดทับไปเลยได้ด้วย
รีดได้เลย
เลิศ นี่เลยน่ารักมากหนีเที่ยวน่ารักมากอ่ะฟอนต์พี่เขาเลือกฟอนต์มาน่ารักด้วยอ่ะหาไม่ใช่ทำได้เฉพาะแค่เสื้อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หมวกอะไรเงี้ย
หมวกก็ได้หรืออยากจะเป็นกระเป๋าผ้าอะไรของตัวเองที่มีอยู่อยากจะเอามาติดก็ได้เหมือนกันใช่ปะคะได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างเอาละ
ใช่ ได้ได้ติดได้
เราก็เลือกใส่ของตัวเองแล้วอยากจะแบบว่าเลือกไปฝากแฟนๆชาวรายการหนีเที่ยวด้วยวันนี้จัดไป2ใบนะคะเดี๋ยวรถเมย์เลือกให้แล้วก็ติดป้ายเลยหนีเที่ยวปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวมาเล่นเกมกันแล้วกันนะเดี๋ยวเขาแจกไปให้นะคะ นี่เลยค่ะเราเลือกไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราไปสกรีนคำว่าหนีเที่ยวนะจะได้รู้ว่าคุณได้หมวกนี้มาจากที่ไหนมา ให้พี่เขาหาคำว่าหนีเที่ยวให้ แทน เรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้วหมวกของเราถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้แบบนี้บ้างเนี่ยนะคะมาเที่ยวได้เลยถูกไหมคะที่ตลาดอโยเดีย
ใช่
คือจริงๆไม่ใช่มีแค่ร้านที่เราเห็นแค่นี้ค่ะข้างในมีอีกเยอะแยะมีกิจกรรมมีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะเลย
นั่งช้างเนาะแล้วก็มีให้อาหารนก ป้อนนมปลาคาร์ฟ
ค่ะ
ให้อาหารแกะ
มีทุกอย่างครบเรียกว่ามีนวดด้วยเหรอคะ
นวด แล้วก็ มีนวดด้วยนวดแผนโบราณ
โอ้ยหนูขาดนวด แค่นี้คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมตามมานะคะวันนี้รถเมล์เดินมาเหนื่อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแอบไปนวดกันสักเล็กน้อยไปแล้วนะคะคุณผู้ชมอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ กับรายการหนีเที่ยววันนี้รถเมล์กับพี่น้ำไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับหมดเวลาของหนีเที่ยวอีกแล้วครับพรุ่งนี้ใครก็ตามนะครับที่ยังไม่มี plan ไปที่ไหนนะครับก็ลองแวะไปที่ตลาดอโยเดียก็ได้นะครับหรือว่าจะรอถึงวันจันทร์ให้คนน้อยๆหน่อยก็ได้ครับใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองครับสำหรับผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจหมวกหนีเที่ยวสวยๆที่น้องรถเมย์เป็นคนออกแบบให้กับหนีเที่ยวเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ใน Facebook และ Instagram ของหนีเที่ยวครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราเหล่าพิธีกรทั้ง10คนได้ใน Instagram ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมรายการวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
พี่น้ำกลัวหรือเปล่าคะ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงพี่น้ำยังกลัวพี่น้ำยังไงพี่น้ำมีกลัวด้วยอ่ะ
นิด เออได้นะได้นะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้ยมีที่ล็อกค่ะ
ค่ะมีล็อกด้วยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของการเดินทางของเรา
ใช่เดี๋ยวจับใช่เดี๋ยวจับด้านหน้า
เอาพี่กลัวเหรอ
แป๊บนึง <laughs> นิดนึงแต่ไม่เป็นไร
เขาบอกนานๆขี่เขาพี่เขากลัว
<laughs> นานๆที
แต่หนูชอบช้างมากหนูพูดเลยหนูอยาก
เออ
ไปขี่ได้แบบควานช้างแบบนี้ นี่เลยค่ะเรามานั่งช้างชมโบราณสถานที่นี่ก็มีให้ชมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่านั่งช้างนี่เขาคิดราคายังไงคะ
ส่วนมากจะเป็นคนไทยถ้าต่างชาติจะเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ คนไทยคิดเท่าไหร่เอ่ย
คนไทยก็ประมาณ200 บาท
200 บาทครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนี่คือวนรอบนี่ไปถึงไหนคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณ20 นาทีนะ
ค่ะ
ใช่ประมาณ20 นาทีคนละ200 บาทจะเป็นคอร์สใหญ่
ค่ะคอร์สใหญ่
จะเป็นคอร์สใหญ่รอบใหญ่ของคนไทย
อ่าฮะ
จ้ะ
แล้วถ้าเป็นต่างชาติล่ะคะ
ถ้าต่างชาติจะมี1 ชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมง
อ๋อโอเค
จ้ะ
ต่างชาติน่าจะชอบเนอะหนูว่า
ใช่
เนาะเห็นแบบมีเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเมื่อกี้นี้
จ้ะ จะเป็น ญี่ปุ่น
ชอบช้างใช่ไหมคะ
จะชอบช้างมากใช่ ถ้าเป็นพวกฝรั่งก็นิดนึง
อ่า
อืม
นี่เราก็จะเดินวนวนรอบเจดีย์นี้
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็เขย่า หลอกล่อเด็กๆอย่างเงี้ย
อืม
เป็นพวกไม้น่ารัก
ใช่
หนูชอบมากเลยอะสีมันน่ารักอะ
เออ อืม
ผึ้งน้อย ของเล่นทั้งร้านเลยนะคะร้านนี้
ใช่
ของเล่นเยอะมากเดี๋ยวเดินไป
ทั้งโบราณไม่โบราณ
เล็งเรื่อยๆนี่ไงปืนเขาก็ทำมาแบบไอ้นี่
อืม
อันนี้ใส่หนังยางใช่ปะคะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะไปดูอย่างอื่นดีกว่า
อืม
โอ้ยอันนี้ที่นวดหัว หนูเคยไปเล่นอยู่ จริงๆพี่น้ำขอลองหน่อยนะขอโทษนะคะ
อ่ะค่ะเชิญค่ะ
หนูขอลองหัวพี่น้ำก็แล้วกัน
เออ มันได้ความรู้สึกยังไงเอ่ย
พี่น้ำได้ความรู้สึกไงพี่น้ำบอกคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เออมันก็ อืมันเบาๆอ่ะ
เบาไปใช่ไหมคะ
อืม
ของพี่น้ำต้องหนักกว่านี้
ใช่ค่ะมันเบาเลยนะ
งั้นพี่น้ำชอบหนักกว่านี้เอาอันนี้เลยค่ะ
เออมันเบาไปไหม
พี่น้ำชอบหนักกว่านี้งั้นต้องทุบค่ะพี่น้ำ มันเป็นที่นวดเหมือนกันเขาบอกหนูมาเห็นไหมคะมีระบบสัมผัสเบากับสัมผัสแรงนิดนึงมีหลายๆจุดหนูลองนวด
อ๋อ อ๋อ อ่าค่ะ
โอเคไหมคะ
โอ้อันนี้หนักเลยแหละ
อันนี้โอเคไหมคะพี่น้ำ
ใช่
ไปแล้วเดินเล่นดีกว่าของฝากแบบนาฬิ
ใช่
กา
ค่ะทุกอย่างอะไรที่โบราณอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ นะคะ
เข้าไปเลยเหรอคะ ซ้ายมืออีกที
ค่ะ ค่ะ
มาพี่น้ำมา
เชิญค่ะ ค่ะ
เต็มเลย มากินเร็วลูกมา นี่มันเกาะ โอ้ย
แสนรู้มากเลยมาแล้วมาแล้ว
เกาะโอ้เกาะแขนเลยลูกเอาเขาก็เทาะเปลือกเองจากตรงมือเราเลยนะคะกระจุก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 กันเลยนะ
ใช่ใช่เห็นไหมคะ อืม
จุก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  ทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ
ทะเลาะทะเลาะแย่งแย่งแย่งกัน
โอ้ยดูสิดูสิโชว์หั
นี่
นโชว์กล้องนิดนึง กินใหญ่เลยอ่ะ
ก็เลยมาเปลี่ยน เป็นแนววินเทจใช่
ก็เลยเปลี่ยน อ๋อเป็นแนวสมัยใหม่ทั้งหมดที่นี่มีกี่โซนคะพี่น้ำ
เป็นแนวสมัยใหม่ จ้ะ ใช่ ก็คือถ้าเป็นในส่วนตลาดอโยเดียก็จะมีสองโซนคือตลาดอโยเดียเป็นตลาดบกใช่ไหมคะและในส่วนของปางช้าง
จ้ะ อ่าฮะ
จ้ะถ้าส่วนที่สามก็คือจะติดกับตลาดน้ำเลย
ส่วนที่สามจะติดกับตลาดน้ำเลย
ตลาดน้ำอโยธยาใช่
โอเค
จ้ะ
งั้นโซนแรกเอางี้เลยโซนนี้ก่อนเลยค่ะโซนนี้คือโซนอะไรคะ
จ้ะ คือปางช้างอโยธยา
มาที่นี่เนี่ยอยุธยาก็ต้องมาหาช้างสักนิดหนึ่ง่ตรงนี้มีจุดบริการสำหรับ
ใช่ ใช
ให้อาหารด้วย
คือให้ ใช่อาหารช้าง
แล้วเมื่อกี้เห็นป้ายมีซื้อตั๋วนั่งช้างได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่นั่งช้างด้วยค่ะเราเปิดทุกวันนะ
นั่งไปไหนบ้างอะคะ
ไม่มีวันหยุด จะนั่งไปชมโบราณสถานด้านใน
โอ้ข้างในมีด้วย
เป็นวัดเก่าแก่มากค่ะ จ้ะ
ช้างที่นี่มีรองรับลูกค้าเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีหลายสิบเชือกอยู่หลายตัวอยู่เนาะห่นูเห็นอยู่เนาะโอเคอุ้ยหนูแอบเห็นแล้วนะมีขึ้นช้างแล้วมีถ่ายรูปเสือด้วยเหรอคะ
ใช ใช่ ใช่ใช่
ถ่ายรูปกับเสือนี่คือเข้าไปในถ้ำนี่เลยเหรอคะ
ใช่จะมีเสือ สามารถถ่ายได้ตัวถ่ายอะไรได้
มันไม่แห่ใช่ไหมคะ
ไม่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 เชื่อ <laughs> ใช่
มันไม่แห่นะมันเชื่องนะคุณผู้ชม ไปไหนก่อนล่ะไปช้างหรือไปเสือก่อนเอาไปเสือก่อนก็แล้วกัน
ไปเสือก่อนดี ค่ะ
เอาอะไรที่แบบหวาดเสียวก่อนอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยตื่นเต้น
โอ้ยแต่ละมันนอ
อันนี้เชื่องมากชื่อน้องนำโชคนะคะ
น น้องนำโชค
จ้ะ
อุ้ยพอเราเดินเข้าไปเขามองเลยนะคะ
อ่าค่ะ
แต่ว่ามีคุณแม่นั่งคอยคุมอยู่หนึ่งคนมีเจ้าหน้าที่คอยคุมและดูแลอยู่
ใช่ใช่คุณแม่เลี้ยงมาแต่เด็กค่ะ ใช่
แม่จ๋า หนูเข้าไปได้ใช่ไหมจ๊ะ
<laughs>
ค่ะเขามองหน้าเราแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัว
จับได้ใช่ไหมคะ
จับได้ค่ะ
จับได้ลูบหัวได้วางมือได้
ทีมงานของเรานะครับแอบกระซิบบอกมาครับว่าน้องรถเมย์เนี่ยเขากลัวเสือมากๆแต่ก็ยังอุตส่าห์เข้าไปถ่ายนะครับเพื่อให้ได้ภาพมาฝากแฟนๆรายการนะครับน่ารักจริงๆเลย
ปกติพี่น้ำเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่มีโอกาสได้ขึ้นช้างบ้างไหมอะคะ
ไม่ก็ ขึ้นไปครั้งเดียวเองอะยังบอกเออ
พี่น้ำขึ้นไปครั้งเดียวแล้ววันนี้หนูจะขึ้นกับพี่โอเคใช่ไหมคะ สุดท้ายไปหมดแล้ว bye bye อ๋อถ้าเขา bye bye เขาจะใส่หัว อ๋อ bye bye <laughs> ร้อนๆแบบนี้ต้องกินไอติมที่สำคัญชอบไอติมโบราณมากค่ะเอาโกโก้กับชาเย็นค่ะพี่
ค่ะ
รสไหนขายดีสุดอะคะ
ก็จะเป็นพวกทุเรียนกับกะทิอะครับ
อ๋อโอ้คนชอบกะทิอะไรอย่างงี้
อืม
เนี่ยเหรอ ต้องใช้ฟันหน้าขบเข้าไปนะคะ
วางเลยครับ
เพราะเย็นมาก
น้ำเอากะทิ
นี่แหละค่ะ มันจะกินหมดไหมอะ กิน
<laughs> ได้
แท่งเท่าไหร่คะ
แท่งละ10 บาทครับ
แท่งละ 10 บาทกิน2แท่งเลย
อืม ใช่
เอาเล็กๆนั่นมาให้ชิมเหรอคะ
อันนี้จะเป็นแบบแก้วอะครับแบบแก้วดีก็ให้คนชิมได้ให้เผื่อเลือกรสอะไร
อืมอืม
ยกขึ้นมาโชว์แป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้
อืม
แบบแก้วนี่กินได้ทุกรสอ่ะ
รวมรสนะครับ
อืมรวมรสด้วย
อุ้ยพี่ไม่บอกหนูก่อนหนูจะได้เลือกอันนั้นน่ะ
เออ
รส
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ผมขาย15 บาท
อันนี้ work เลยได้กินทุกรสเลยอ่ะพี่บอกหนูช้าอีกแล้วอ่ะ พี่น้ำจะพาไปร้านไหนต่อดีคะ
นี่ของโบราณเลยข้าวเหนียวย่างจริงๆบางคนผมเรียกข้าวเหนียวปิ้งเนาะ
ใช่ข้าวเหนียว
ที่นี่เขียนข้าวเหนียวย่าง
ย่างแบบโบราณมีทั้งหมด3ไส้ไส้เผือกไส้ถั่วไส้กล้วย
อืมอืม อืมอืมอืม
ผูของแม่ห่อใหญ่เนาะ
อืม
แล้วมีบ้าบิ่นแบบโบราณด้วยบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
อืม
ชอบเหมือนกัน
ไม่แพงนะ10 บาท
10 บาทอิ่มนะคะเพราะว่าห่อใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม อืม
ของเล่นโบราณ
ของเล่นโบราณ
อันนี้ให้เด็กๆเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็จะมีเป็นพวกแบบที่เป็นพลาสติกแล้วก็ข้างในมีเสียงกระดิ่งอย่างเงี้ย
อืมทำเสียงให้เขา อืม
อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบว่าใช้เป็นไม้ทำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เที่ยวไม่เจอกันนานเลยคิดถึงกันบ้างไหมคะเอาอย่างนี้ค่ะวันนี้รถเมย์ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแหมจะบอกว่าเป็นจังหวัดที่แบบเดินทางมาสะดวกมากไม่ไกลจากกรุงเทพแต่ว่าวันนี้บอกก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ได้พามาชมเมืองเก่าหรือว่ามาไหว้พระเก้าวัดแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าวันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาเดินตลาดค่ะที่นี่เลยตลาดอโยเดียตลาดนานาชาตินะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเนี่ยนะคะจะมีช็อปอะไรให้เราได้ช้อปปิ้งกันบ้างรวมไปถึงอาหารการกินแล้วก็กิจกรรมที่นี่มีอะไรให้ทำบ้างตามมาเลยค่ะ เอ้ยมีของกิน โอ้โหคุณผู้ชม คือ ร้านค้าขายของอะไรในนี้มันเยอะจริงๆค่ะไม่รู้ว่าจะเดินวันนี้เนี่ยมันจะหมดหรือเปล่าที่สำคัญเลยอยากไปหาแบบจุดที่มันเป็นไฮไลท์หาตัวช่วยดีกว่าค่ะวันนี้เรานัดเจ้าหน้าที่ของที่นี่ไว้หนึ่งคนสาวสวยของเราพาเที่ยวกันไปหาเขาเลยค่ะ นี่เลยค่ะเรานัดพี่น้ำเอาไว้โซนนี้เลยพี่น้ำสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
กำลังให้อาหารช้างอยู่เลยนะจ๊ะพี่น้ำจ๋าพี่น้ำทำหน้าที่อะไรที่ตลาดอโยเดียคะ
<laughs> จ้า ค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ
ผู้ช่วยผู้จัดการเห็นไหม
ดูแล ทั่วๆไป
เหมาะเลยนะฮะบอกแล้ววันนี้ต้องถามพี่น้ำเนี่ยให้พี่น้ำเป็นคนพาเที่ยวว่าจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างก่อนอื่นอยากรู้มากค่ะว่าตลาดอโยเดียเนี่ย
<laughs> จ้ะ จ้ะ
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
คือเป็นแนวคิดประมาณสมัยใหม่เนอะเพื่อสร้างมาให้คู่กับตลาดน้ำ
ค่ะ
คือตลาดน้ำจะเป็นตลาดน้ำของเราจะเป็นตลาดบก จะเป็นคนละแนวค่ะจะเป็นแนวโบราณของเราจะเป็นแนววินเทจออกสมัยใหม่
เปิดมากี่ปีแล้วคะที่นี่
จ้ะ ก็ตั้งแต่ปี55เนาะ
ปี 55
แต่ก่อนหน้านั้นเราจะเป็นตลาดเสียนช้างค่ะแล้วเราก็คือมันเป็นแนวโบราณเหมือนกัน